สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงค่ะ ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ พระราหูจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภค่ะ และจะอยู่ไปยาวๆประมาณหนึ่งปีครึ่ง จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และพระราหูนั้นถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า มัวเมาทายราหู พระราหูเนี่ยเป็นตัวแทนของโมหะจริตค่ะ และก็เป็นเจ้าแห่งความลุ่มหลงมัวเมาอีกด้วย ว่ากันว่าพระราหูเนี่ยหูเบา บ้ายอ หลงง่าย เชื่อง่าย กล้าได้กล้าเสีย มุทะลุดุดัน บ้าอำนาจ และชอบอบายมุขทุกชนิดเลยล่ะค่ะ แต่พระราหูนั้นก็มีในด้านดีด้วยนะคะ พระราหูในด้านดีก็จะมีความรู้พิเศษกว่าคนอื่น ฉลาดทันคน ช่างสังเกต ปรับตัวเก่งค่ะ ไอเดียดี มีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ดี เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย มีความกตัญญูรู้บุญคุณคนสูงด้วยค่ะ และเมื่อพระราหูเดินจรถึงดวงชะตา มักให้โทษมากกว่าให้คุณนะคะและเมื่อถึงคราวที่พระราหูจะให้คุณเนี่ย เขาก็จะให้คุณอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พอจะอนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิด ฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ และในการทำนายดวงนี้ เป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมนะคะเพราะหากท่านมีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหูในเรือนราศีพฤษภและในเรือนราศีพิจิก หรือพระราหูเดินจรเป็นกาลกินี ก็อาจทำให้ท่านได้รับพลังจากพระราหูได้ไม่เต็มที่ค่ะ และหากท่านต้องการทราบว่าพระราหูจะส่งผลให้คุณแก่ดวงชะตาของท่านเต็มที่หรือไม่ ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาจากโหรส่วนตัว หรือติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า จากพระราหูที่จะยกย้ายราศีกันในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ส่งผลอย่างไรกับชาวราศีพิจิกกันบ้าง ในช่วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานั้น ชาวราศีพิจิกเนี่ยถูกดาวพระเสาร์เดินจรให้โทษกับดวงชะตามาโดยตลอดเลยนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ดาวพระเสาร์เนี่ยเดินจรทับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกค่ะ ครูโหรท่านกล่าวเอาไว้ว่า เสาทับลักทับจันทร์จะพลันร้าย เกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนี อีกทั้งในคัมภีร์จักรทีปนี้ยังกล่าวเอาไว้อีกว่า เสาจรประทับลัก คนนั้นจะหม่นหมอง เสียทรัพย์และสิ่งของคลุเหตุจะพึงมี ดังโปริศาสราษฎร เขาก็ขับหนี จากขัตติยาสีสิริราชนคร ในช่วงดังกล่าว ถือเป็นช่วงโทษทุกข์ของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ชาวราศีพิจิกเนี่ยเกิดปัญหาและอุปสรรคนานาประการเลยล่ะค่ะ บางท่านถึงขั้นบ้านแตกสลายขาดกันเลยทีเดียว บางท่านก็เลิกล้างกับคนรัก บางท่านก็สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป บางท่านร้อนที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานนะคะ ย้ายบ้านย้ายงาน ตกจากตำแหน่งหน้าที่การงาน บางท่านก็ตกงานกันเป็นปีๆเลยล่ะค่ะ เกิดปัญหาเกิดข้อพิพาทและคดีความ ถูกโกงถูกหักหลัง เงินทองก็ขาดสภาพคล่อง เป็นหนี้เป็นสิน บางท่านก็ถึงขั้นเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อกันเลยทีเดียวค่ะ และในช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเดินจรเป็นสองแก่ดวงชะตาค่ะ ซึ่ง ดาวพระเสาร์ที่เดินจรอยู่ในเรือนกระเป๋าสตางค์อยู่ในเรือนการเงินเนี่ย ครูโหรท่านกล่าวเอาไว้ว่า เสาราหนึ่งสองไซสามยิ่งแท้เอ่ย เสาราหนึ่งสองไซแซมสามยิ่งแท้เอ่ยเนี่ย ก็หมายถึงดาวพระเสาร์เป็นหนึ่งหรือเป็นสองกับดวงชะตานะคะ ถือเป็นเกณฑ์ทุระทุราค่ะ ซึ่งทำให้เกิดอาการทุกข์ทุกข์ยากๆในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ ทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายสูงค่ะ เรียกกันว่าหมุนเงินกันแบบตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตกันเลยทีเดียวละค่ะ และที่ชาวราศีพิจิกอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าท่านเนี่ย กราบเบญจางคประดิษฐ์งามๆให้กับตัวเองได้เลยสักสามครั้งนะคะ เพราะที่ท่านผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ทุกๆยากๆมาตลอดในระยะเวลาห้าปีเลยค่ะนั้นผ่านมาได้ถึงวันนี้เนี่ยเก่งมากๆเลยละค่ะ โดยในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ พระราหูเนี่ยจะเดินเดินจรยกย้ายราศีจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภ เล็งลัคนาราศีเกิดของท่าน ซึ่งปกติแล้วในตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งให้โทษของพระราหูค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ว่าเมื่อพระราหูเดินจรเป็นเจ็ดแก่ดวงชะตา หรือว่าเล็งดวงชะตานี่แหละค่ะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าได้เกณฑ์กีตะเกณฑ์และกีตะอุดมเกณฑ์ค่ะ ถือเป็นช่วงบุญพาวาสนาส่งนะคะ ผลบุญที่เคยกระทำมาตั้งแต่อดีตจะสนองผลกับท่าน สิ่งที่คว่ำอยู่จะกลับหงายขึ้นมา สิ่งที่สูญเสียจะได้คืน สิ่งที่แย่ก็จะกลับกลายกลับขึ้นมาเป็นสิ่งที่ดีนะคะ และสำหรับราศีพิจิกบางท่าน ชาวราศีพิจิกบางท่านที่มีดาวตั้งรับในดวงชะตาที่เป็นมิตรกับดาวพระเสาร์ก็อาจเป็นไปได้ค่ะว่าในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยดวงของท่านอาจจะดีกว่าชาวราศีพิจิกโดยทั่วไป และในช่วงที่พระราหูเดินจรเล็งดวงชะตานั้น ก็จะได้เกณฑ์กีตะเกณฑ์นะคะ ดวงก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ ดังคำครูโหรท่านกล่าวเอาไว้ว่าในกีตะราศีที่ลักอยู่หากภูมิมาราหูเข้าสู่สม ในเรือนสามเจ็ดเก้าสิบสองต้องนิยม เป็นอุดมชะตาท่านว่าไว้ จะประเสริฐเลิศกว่าบรรดาญาติ มีอำนาจวาสนาจะหาไหน จะเฟื่องฟูยศถาอาอำไพ แม้ลูกไพร่จะกลับได้เป็นนายคน นั่นก็หมายถึงสิ่งใดที่เป็นดัชนีชี้วัดความสำเร็จของคนในยุคนี้ค่ะชาวราศีพิจิกก็มีโอกาสจะได้ครอบครองนะคะ ชาวราศีพิจิกที่ยังตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้ ท่านมีเกณฑ์พลิกดวงชะตาค่ะ โดยท่านจะพบเจอโอกาสอันดีงาม อันเป็นกลิ่นนำพาท่านไปสู่ความสุขความสำเร็จ และสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการซื้อบ้าน ซื้อคอนโด ซื้อที่ดิน หรือว่าต้องการจะซื้อรถยนต์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำ มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นอันมากเลยล่ะค่ะ หรืออีกในหนึ่ง ท่านที่ทำงานประจำเนี่ย ท่านอาจจะพบเจอช่องทางและโอกาสจนสามารถออกมาประกอบธุรกิจธุรกรรมส่วนตัวของท่านได้เลยสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้าก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ หรือว่าในกลุ่มของผู้ที่นำเข้าส่งออก หรือกลุ่มที่ทำธุรกิจออนไลน์ ท่านที่ต้องการสอบ ต้องการเออสอบเรียนต่อ สอบชิงทุน สอบรับราชการ ถือว่าในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบ กันยายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ถึง สามสิบ มีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นช่วงเวลาโอกาสทองฝังเพชรของท่านเลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านเสียของพระราหูกันบ้างนะคะ พระราหู ในด้านเสียที่มีต่อชาวราศีพิจิกนั้นพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ซึ่งหมายถึงครอบครัว พ่อแม่ วงศาคณาญาติ คนใกล้ชิด บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ยวดยานพาหนะ การเดินจรเข้าเรือนปัตตนิ ซึ่งหมายถึงคนรัก คู่ครอง หุ้นส่วนและเพศตรงข้าม ก็อาจเป็นไปได้ว่า พ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดนะคะ อาจจะเข้ามาวุ่นวายปั่นป่วนในชีวิตคู่ของท่านและพระราหูเนี่ยถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ค่ะ เมื่อเดินจรในเรือนคู่ครอง ก็อาจจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพพลานามัยของคู่ครองของท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ ทำให้ท่านเนี่ยต้องเป็นภาระเหน็ดเหนื่อยในการดูแลเอาใจใส่ และสำหรับคนโสดนะคะ ท่านอาจจะถูกพ่อแม่ญาติพี่น้องพยายามจัดสรรบุคคลที่เหมาะสมให้หรือว่าเร่งรัดให้จัดพิธีมงคลสมรส ซึ่งอาจจะสร้างความอึดอัดคับข้องใจให้กับท่านได้เช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่มีหุ้นส่วนในการประกอบธุรกิจนะคะ ก็ขอให้ท่านมีความโอนอ่อนผ่อนปรนกันให้มากๆ และรักษาความสัมพันธ์ที่มีต่อกันเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะเกิดเรื่องกระทบกระทั่งบาดหมางใจกันได้ด้วยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าเนี่ยท่านกล่าวเอาไว้ว่าบุญไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นหมายถึงว่าบุญที่เราทำเนี่ยจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเรานะคะ หากช่วงใดที่เราดวงดี บุญก็จะอุ้มชูดวงชะตาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และหากช่วงใดที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาไม่ให้ตกอับมากจนเกินไปค่ะ และบุญทุกๆบุญต้องบอกเลยว่า ทำดีทุกประการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุญในเรื่องของทานศีลหรือภาวนา แต่อาจารย์กบมีในเรื่องบุญสำหรับที่ชาวราศีพิจิกทำแล้วดีกับดวงชะตานะคะ มาแนะนำค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนธาตุน้ำค่ะ มีดาวพระอังคารซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามเป็นดาวประจำตัว ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการที่จะกราบสักการะขอพรจากเทพกษัตริย์นักรบค่ะ หรือนักรบที่เป็นตำนานอันเลื่องชื่อนะคะ เช่น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือเจ้าพ่อกวนอูเป็นต้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องการสอบแข่งขันนะคะ หรือผู้ที่ต้องการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ที่ต้องการประกวดเข้าประกวดชิงรางวัล หรือผู้ที่ มักจะทำงานประเภทยื่นซองประมูลนะคะหรือต้องแข่งขันกับคนอื่นนะงานลักษณะแบบนี้ว่ากันว่าการขอพรจากเทพนักรบหรือว่าจากกษัตริย์ที่เป็นนักรบนะคะก็จะช่วยให้การแข่งขันนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และเคล็ดลับพิเศษสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกที่มักมีปัญหาเข้ามารุมเร้าเนี่ย ทำให้เกิดเป็นเรื่องของความทุกข์ๆยากๆรำคาญใจครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นภพมรณะของดวงโลกและดวงเมืองค่ะท่านแนะนำให้แก้เคล็ดในเรื่องนี้ด้วยการไปล้างห้องน้ำให้แก่วัดวาอารามนะคะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ชีวิตของท่านเนี่ยมีแต่ความราบรื่นสะอาดหมดจดดังห้องน้ำที่ท่านได้ชำระล้างไปเลยละค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาและโชคดีมีความสุขกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะก็ขอให้ พระราหูที่ยกย้ายเข้าเล็งดวงชะตาได้เกณฑ์กีตะเกณฑ์กับท่านในช่วงดังกล่าวนี้ส่งผลให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะส่วนใครที่ชีวิตดีอยู่แล้วก็ขอให้พระราหูเนี่ยส่งเสริมให้ชีวิตของท่านดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเลยละค่ะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆมาแบ่งปันกันอีกให้กับกบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะและถ้าต้องการเช็คดวงชะตากับกบแบบละเอียดนะคะสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ